ระบบน้ำครับ
ครับผม
ทดสอบระบบน้ำตอนนี้เที่ยงประมาณเที่ยงห้านาที
เที่ยงห้านาที
นะครับจะขออนุญาตให้พี่มาศได้แนะนำเอาไว้หน่อยครับ ระบบที่เราตั้งเอาไว้นะครับ
ครับผม
อ่าให้พี่มาศอธิบายนะครับ
ครับผม ระบบที่สามารถตรวจสอบได้ตอนนี้นะครับเราไปกดที่ระบบที่สวิตช์นะครับ
อ่า
ตอนนี้ อ่าแรงดันอยู่ที่ ร้อยยี่สิบสาม โวลต์
ค่าสูงสุดจะเท่าไหร่
อ่าถ้าสูงสุดก็อยู่ที่ ร้อยสามสิบเจ็ด โวลต์
เอาสูงสุดได้ร้อยสามสิบเจ็ดอ่าแสดงว่ามีโอกาสขึ้นอยู่ไหมเนี่ย
อ่าครับผม แล้วก็ ครับผม
ตอนบ่ายๆอาจจะมาดูอีกทีนะอ่า
ครับผมอาจจะแล้วก็ตอนนี้ความเร็วรอบอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย รอบ
ตั้งไว้สูงสุดเท่าไหร่
สี่พัน ครับ
โอ้ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มเต็มที
ครับผมครับผม สี่พัน แล้วก็แอมป์กระแสที่ สิบสอง แอมป์ อ่า
ถ้าเราตั้งไว้ถ้าเต็ม
ถ้าถ้า ถ้าเต็มสูงสุดก็ สิบหก แอมป์
อ๋อได้สูงสุดสิบหก
ครับผม สิบหกแอมป์ครับ
ตอนนี้ยังขาดยังขาดอยู่อีกสี่ถ้าแดดจัดๆกว่านี้
ยังขาดอยู่ครับ คือคือมอเตอร์ตัวนี้รับได้ สิบ สิบหก แอมป์
สิบหกแอมป์อืม
อ่า สิบหก แอมป์ แต่แผงโซลาร์เซลล์สามารถผลิตได้ ยี่สิบ แอมป์
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นต้นทุนอยู่สำรองไว้ วัตต์ตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์
ถ้าถ้าสูงสุด
ถ้าสูงสุดก็ต้องเป็น
วันนี้
สองพัน กับหก หกร้อย วัตต์ สองพัน กับหกสิบ วัตต์
อ๋อ
อ่า ตอนนี้มันทำงานอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อนี่นี่แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เที่ยงเนี่ยนะ
อ่าครับผม มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออมันก็ขึ้นอยู่กับวันด้วยเนาะ
แล้วก็เป็นแสงแดดบางทีก็เปลี่ยน เปลี่ยนแผง เป็นแผงเป็น
อ่ามีมีหมายถึงว่ามันมีเมฆมาบังประมาณอย่างนี้อ่า
เป็นพันครับ ครับครับครับใช่ครับ
โอเค
ครับผม
มีคำแนะนำ สำหรับพี่น้องหรือโฆษณาหน่อยก็ได้อ่าอยากจะได้อยากจะติดตั้ง
ครับสำหรับระบบสูบน้ำแสงอาทิตย์นะครับ
อ่า
ก็
อ่า
สามารถช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ความแห้งแล้งได้นะครับ ราคาก็ไม่สูงมีหลายแบบหลายสเปคนะครับ
อืม
มาคุยกันนะครับเราจะออกแบบให้
อืม อ่าหันหน้ามาทางนี้พี่หน้ามืดหน้ามืดนะ
ครับผม เราจะออกแบบให้ตามความเหมาะสมกับการเงินแล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ
ครับ อ่ะพี่มาศแนะนำตัวเองเพิ่มเติมนิดนึงครับชื่อจริง
ที่จริงชื่อสกลเกียรติครับ นามคุณชาสำโรงครับ
และถ้าต้องการติดตามผลงานติดตามได้ที่ไหนยังไงเบอร์โทร
ติดตามที่ เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ สองเจ็ดสี่ หกแปดเจ็ดสี่ นะครับ
ครับ
หรือว่าเข้าไปในเฟซก็ได้ครับ ชื่อชื่อนายสกลเกียรติชาสำโรง
Facebook ชื่อ
มีคำว่านายด้วยครับ
นายสกลเกียรติ
ครับผม
ชาสำโรงครับ
ครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหนึ่ง สองเจ็ดสี่ หกแปดเจ็ดสี่ ครับ
ครับความคุ้มค่าของโซลาร์เซลล์ ในเรื่องของปริมาณน้ำที่ได้กับราคาวัสดุอุปกรณ์ทุกวันนี้ คุ้มไหมครับ
คุ้มครับ เพราะทุกวันนี้โซลาร์เซลล์ก็ไม่ไม่ได้ราคาสูงมาก
ครับ
ถ้าเทียบกับการใช้น้ำมันสูบ บวกลบคูณหารออกมาเนี่ย ประมาณโดยที่จัดมาหมื่นเนาะ ประมาณสองปีก็คืนทุนแล้ว
อืม ครับ
สองปีคืนทุนแล้ว
ราคาเซ็ตที่ กระทัดรัด
ทัดรัดต่ำสุด
อ่าเข้าถึงได้ตอนนี้ต่ำสุดอยู่ที่
ก็อยู่ประมาณหมื่นแปด
หมื่นแปดนี่พร้อมติดตั้งให้
อ่า ติดตั้งให้เสร็จครับ ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์รุ่นเนี้ยรุ่นนี้สี่ร้อยหกสิบวัตต์ในหนึ่งแผ่น นะครับแผ่นเดียว
แผ่นเดียวแผ่นเดียวก็ใช้ได้
ครับผม แล้วก็ submerse ขนาด สามร้อย วัตต์ก็คือก็ประมาณ สามจุด สามร้อยวัตต์
ครับ
สามร้อยวัตต์ก็เกือบครึ่งแรงหนึ่งตัวสามารถสูบน้ำลึกได้ถึงสามสิบห้าเมตร
ครึ่งแรง สามสิบห้า เมตร แล้วได้น้ำเท่าไหร่
อ่าถ้าลงจริงๆแล้วเราควรจะไม่ลงไม่เกินหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของของของบ่อบาดาล
ครับคือ
อ่า น้ำก็อยู่ประมาณหนึ่งพันแปดร้อยลิตรถึงสองพันลิตรต่อชั่วโมง
ประมาณสองคิว
ประมาณสองคิว
สองคิวต่อชั่วโมง
อันนี้เล็กสุดอันนี้เล็กสุดครับหลังนั้นมาก็กระเถิบมาก็จะเป็นหกร้อยวัตต์
อืมอันนี้คือไซส์เล็กสุด ครับ
ถ้าใช้สองแผงครับ
อ่า
แล้วก็พันห้าร้อยวัตต์ก็คือหนึ่งแรงก็ไอ้พันไอ้หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ก็คือสามแผ่นหนึ่งแรง
ครับ
แล้วก็มีแรงครึ่งก็สี่แผ่น
ครับ
อ่าแล้วก็ตัวนี้สองแรงสองแรงสามารถใช้หกแผ่นหรือแปดแผ่นก็ได้
ครับ
ถ้าแปดแผ่นก็มีต้นทุนสูงก็น้ำก็จะดีขึ้นหรือว่าบ่อมันลึกเกินไปแล้วก็มันต้องการลง
อืม
submerse มากๆมันก็ต้องต้องจำเป็นที่จะต้องใช้แผงเยอะเพื่อให้ต้นทุนพลังงานมันสูงขึ้นนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็จะรบกวนพี่สกลเกียรติได้นำเบอร์โทร
ครับผมได้ครับ
นะมาติดไว้บริเวณนี้ให้พี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์เรา
ครับ
เวลาขึ้นฮอดอยากจะใช้บริการ
ครับได้ครับ
ก็สามารถโทรไปได้นะครับ
ครับผม
อ่าตอนนี้สีน้ำเรายัง ยังเป็นสีออกแดงๆอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งทดสอบชั่วโมงแรกๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ระดับแดดที่มาในวันนี้ก็ถือว่าดี ดีพอสมควรนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องครับ ที่ติดตามชมรายการของเราครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่บริเวณด้านหลัง เดี๋ยวแผนภาพให้เห็นข้างบนนะครับ อนุสาวรีย์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ครับ บริเวณนี้เป็นสระหมายเลขแปดครับ เป็นสระหมายเลขแปดที่เราทำขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็ไม่อยากจะให้พักผ่อนหย่อนใจเฉยๆครับ ก็อยากจะให้ได้ความรู้ได้เทคนิคได้วิธีการ แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ไปปรับใช้ในพื้นที่ของพี่น้องเราด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการการพัฒนาของอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเราครับ ขอบคุณครับ